รัฐบาลทหารเมียนมาเตรียมสำรวจสำมะโนประชากรทั่วประเทศในเดือนตุลาคมเพื่อปูทางไปสู่การเลือกตั้งในปี สองพันยี่สิบห้า ตามที่รัฐบาลทหารเคยให้คำมั่นเอาไว้นะครับเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาได้เห็นภาพของพลเอกอาวุโสมินอ่องหล่ายผู้นำรัฐบาลทหารเมียนมานั่งเป็นหัวโต๊ะประชุมประกาศชัดเจนถึงการจัดการเลือกตั้งแบบหลายพรรคการเมืองอย่างเสรีและยุติธรรมด้วยครับ โดยข้อมูลจากการรวบรวมสำมะโนประชากรตั้งแต่
လက်ရှိ ကျန်းမာရေး အခြေအနေအရ ဆေးခွင့် ယူ၍
วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าตุลาคมนี้จะถูกนำมาใช้รวบรวมรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ဆေး ကုသ မှုခံယူ နေသဖြင့် အမျိုးသား ကာကွယ်ရေးနဲ့ လုံခြုံရေး ကောင်စီ ဆိုင်ရာ ကိစ္စရပ် များကို လိုအပ်သလို ဆက်လက် ဆောင်ရွက်နိုင် ရန် အလို့ငှာ
ในการเลือกตั้งทั่วไปที่มีกำหนดจะจัดขึ้นในปีหน้านะครับ
နိုင်ငံတော် စီမံ အုပ်ချုပ်ရေးကောင်စီ မှုအခြေအနေ များ
ขณะที่แผนการเลือกตั้งก็เผชิญกับเสียงประณามอย่างกว้างขวางจากโลกตะวันตก
ပြည်သူ အားလုံးရဲ့ ကျန်းမာရေး အဆင့်အတန်း ပိုမို မြင့်မားလာ စေရေး ထောက်ပံ့ ဖြည့်ဆည်း ပေးနေမှု အခြေအနေ များ
และผลการเลือกตั้งก็ไม่น่าจะได้รับการยอมรับจากหลายประเทศด้วย
ဖွဲ့စည်းပုံ အခြေခံ ဥပဒေ နှစ် ထောင့်ရှစ်ခုနှစ် နဲ့အညီ
เนื่องจากพรรคการเมืองหลายสิบพรรคถูกยุบ
လွှဲပြောင်း အပ်နှံခဲ့မှုအခြေအနေ များ
จากการไม่ลงทะเบียน
နိုင်ငံတော်စီမံ အုပ်ချုပ်ရေးကောင်စီ အနေဖြင့် နိုင်ငံ တာဝန် များအားစတင် ထဝင် တပ်မတော်ကာကွယ်ရေး ဦးစီးချုပ် အပါအဝင်
รวมถึงพรรคสันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยหรือเอ็น แอล ดี ขององซานซูจีด้วย
အမျိုးသား ကာကွယ်ရေးနှင့် လုံခြုံရေး ကောင်စီအဖွဲ့ဝင်
การเลือกตั้งทั่วไปในปีหน้าถือเป็นความท้าทายของรัฐบาลทหารไม่น้อยครับเนื่องจากกองทัพไม่สามารถควบคุมพื้นที่ทั่วเมียนมาได้อย่างเบ็ดเสร็จ โดยข้อมูลจากสภาที่ปรึกษาพิเศษเมียนมาหรือ เอส เอ ซี เมื่อเดือนพฤษภาคมพบว่ากองทัพสูญเสียดินแดนไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดสิบให้กลุ่มต่อต้าน นอกจากนี้คนหนุ่มสาวชาวเมียนมาหลายพันคนก็หลบหนีไปยังต่างประเทศหลังจากรัฐบาลทหารเกณฑ์ทหารเพื่อเสริมเขี้ยวเล็บให้กองทัพ ด้านหวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศจีนเดินทางเยือนเมียนมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับแล้วก็ให้คำมั่นในการช่วยเหลือด้านเทคโนโลยีเพื่อสำรวจสำมะโนประชากรด้วย
ကောင်စီ တွဲဖက် အတွင်းရေးမှူး ဒုတိယ ဗိုလ်ချုပ်ကြီးရဲဝင်းဦး
อาจารย์ดุลยภาคปรีชารัตน์ผู้เชี่ยวชาญด้านการเมืองเมียนมาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ဒုတိယ ဝန်ကြီး ချုပ်နှင့် နိုင်ငံခြားရေး ဝန်ကြီးဌာန ပြည်ထောင်စု ဝန်ကြီးဦးသန်းဆွေ နိုင်ငံတော် စီမံအုပ်ချုပ် ရေးကောင်စီ ဥက္ကဋ္ဌ ရုံး
มองกลยุทธ์ของรัฐบาลทหารในการจัดการเลือกตั้งทั่วไป
ဝန်ကြီးဌာန နှင့် ပြည်ထောင်စု ဝန်ကြီး ဦးကိုကို လှိုင်နိုင်ငံတည်ငြိမ်အေးချမ်းရေးနှင့်ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်ရေး
การเลือกตั้งนี้น่าจะเป็นกลยุทธ์ของชนชั้นนำทหารนะครับในการถอยลงจากอำนาจแล้วก็นำไปสู่การสร้างประชาธิปไตยแบบมีระเบียบวินัยแต่ความขัดแย้งในหลายๆพื้นที่ยังคงอยู่การเลือกตั้งยังจัดไม่ได้ในหลายๆพื้นที่ก็ยังเป็นเช่นนั้นก็จะต้องมีเลือกตั้งซ่อมหรือว่ากรณีอื่นๆเสริมมามินอ่องหล่ายเนี่ยคิดว่าการมีเลือกตั้งจะทำให้ลงจากอำนาจได้นะครับแล้วก็ ทำให้พม่าเนี่ยมีแรงกดดันที่น้อยลงหรือฝ่ายต่อต้านที่ต้องการทำสงครามกลางเมืองก็อาจจะมีบางกลุ่มที่อาจจะหันมานะครับอยู่ในแทร็กของการเลือกตั้งในบางส่วนก็ได้
เมียนมากำลังเผชิญกับวิกฤตทางการเมืองนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับหลังจากกองทัพเมียนมาได้ยึดอำนาจจากรัฐบาลพลเรือนขององซานซูจีครับ